ตอนนี้ฝนที่ตกลงมา ตกหนักกว่าเดิม ฝนใกล้หยุดเต็มทีแล้ว เฮ้ย มายืนบังกล้องอะไรเนี่ย ซื้อก็ไม่ซื้ออะไร เห็นตั้งกล้องอะเตรียมแกล้ง ตอนนี้พ่อค้าแม่ค้าบางคนนี่ก็เริ่มหมดแล้ว สวัสดีครับผมช่างขาเลาะพาดูพาทำพากินพาเที่ยว วันนี้เป็นวันพุธนะครับ เป็นตลาดนัดวันพุธเย็น ก็ก่อนอื่นเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ ก็พ่อค้าแม่ค้าก็ตั้งร้านกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ดูด้านนู้นนะครับ ด้านนู้น บริเวณนั้นนะครับ บริเวณนั้นจะเป็นเขื่อนลำพะเพิง ตอนนี้จะเห็นมีฝนตกนะครับ ตอนนี้ตกเตลิดเขื่อนมาแล้วครับ เสร็จแล้วลมเนี่ยก็พัดไปทางด้านเขื่อนครับ แต่ไม่แน่ใจว่าฝนจะตีกลับมาหรือเปล่า ตอนนี้พ่อค้าแม่ค้าก็กังวลเรื่องฝนอยู่ แต่ว่ากังวลใจได้ก็แค่นั้นครับ ฝนทำอะไรพ่อค้าแม่ค้าไม่ได้ ก็ขายกันเหมือนเดิม นี่บางที่บางร้านก็ตั้งร้านกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว บางร้านก็กำลังเตรียมของ ร้านนี้ครับทุเรียน หอมกรุ่นไปทั้งตลาด ก็ฝนตอนนี้เริ่มจะย้อยม่อแม่ม่อแม่ลงมาแล้ว เดี๋ยวต้องหลบก่อนครับ ฝนย้อยแล้ว ฝนย้อยแล้ว ฝนย้อยแล้วครับ ฝนย้อยแล้ว ก็เตรียมตัวรับสถานการณ์ฝนเหมือนเดิม ตั้งแต่กลับจากเที่ยวกลับจากต่างจังหวัดนะครับ ตั้งแต่มาออกขายของ โอ้โห โดนฝนร่ำทุกวันเลย วันนี้ก็ไม่เว้นครับ แต่วันนี้ก็โชคดีหน่อย วันนี้ตั้งร้านเสร็จแล้ว แล้วตอนนี้ก็ขายได้ค่าน้ำแข็งไปเรียบร้อยแล้วครับ
50 บาทได้จ้ะ
โอ้ย ไป เนี่ยทุเรียน สีสวยมากน่ากินน่ากิน
น่ากินน่ากินด้วย จ้า
ตอนใกล้เสร็จแล้วนะ จะได้ทำท่าไวๆ เงาะ100 บาท โอเคครับแม่ โลเดียว
โอ้สวยครับสีสวย โอเคครับ
หมดไล่ไปแล้วลูกนึง เดี๋ยวจะลูกใหม่มา
แล้วเดี๋ยวลูกนู้นขึ้นไปแล้วนู่นน่ะ
ไปห้ามไว้เลยนะท้าวเวสสุวรรณไง ไปวิ่งมาแล้วไป
อุ้ยน้ำเข้าปากมา
โรดใจเย็น
ตอนนี้ จากที่ว่า ฝนยังไม่ตกนี่ที่ไหนได้ ตก <laughs> ตกอย่างแรง ตกบักยางแห้งโอ้ย ผลสุดท้ายก็โดนฝนเหมือนเดิม ฮะ เดี๋ยวเทออก ตอนนี้ฝนที่ตกลงมา ตกหนักกว่าเดิม ก็หวังว่าคงจะหยุดไวๆ แต่ดูแล้วมันมืด ตอนนี้เหมือนแบบฟ้าเป็นน้ำเลยนะครับเนี่ย ก็คิดว่าวันนี้ อาจจะอยู่อย่างนี้ครับจนกระทั่งค่ำ แต่ก็เดี๋ยวรอดูก่อนนะครับว่ามันจะตกอย่างนี้จนถึงค่ำหรือเปล่า ก็ตอนนี้ฝนทำอะไรพ่อค้าแม่ค้าไม่ได้นะครับ พ่อค้าแม่ค้าก็ยังอยู่ดีกันทุกคน <laughs>
เรื่องเขาออกได้ยังไง
ก็ฝนยังตกลงมาแรงต่อเนื่อง
จะไม่ค่อยเก็บง่ายนะ นั่นเลยมัน ใส่จานรวมกัน ตอนที่ลงเลย
ก็ไม่มีทีท่าว่าจะหยุดง่ายๆนะครับ มามืดปึ๊บ โอ้โห ตาย น้ำขัง น้ำขังตึงเลย ฝนเบาแล้วครับ เพราะว่า บ่าย 3พอดีบ่าย 3ตอนนี้ฝนเริ่มเบา แต่ถามว่ามันแจ้งไหมก็ยังไม่แจ้งนะครับ ก็ยังโปรยปลายอยู่ ก็ยังมีความหวังว่าฝนน่าจะหยุดให้ได้ขายของนะครับ ตอนนี้ก็ลำบากหน่อยครับ ตอนนี้ขาตั้งกล้องก็มาค้ำ เพื่อไม่ให้น้ำขังอยู่บนเต็นท์นะครับ ฟ้าเริ่มเปิดแล้วฝนเริ่มเบาลงแล้ว สู้กันทุกคนเนาะพ่อค้าแม่ค้า เดี๋ยวก็หยุดแล้วเดี๋ยวก็หยุดแล้วฝนอ่ะ กลัวมันจะถึงเย็นอยู่ <laughs> แต่ว่าตอนนี้ฟ้าเริ่มแจ้งแล้ว
ถ่ายคลิป อย่าถ่ายกันหนุนออกคลิปนะ
ฝนใกล้หยุดเต็มทีแล้ว ฟ้าเปิดแล้วตอนนี้3 โมงกว่า ก็ถ้าฝนหยุด ขาดปั๊บก็น่าจะได้มีเวลาขายประมาณ2 ชั่วโมง
ฝนตกยังมาแข่งฝนเป็นกูบ้าน
ก็เหลือโปรยปลายนิดๆหน่อยๆแต่ตอนนี้ฟ้าเปิดเรียบร้อยแล้ว ก็น่าจะได้ขายแล้วล่ะครับ ตอนนี้ลุงเที่ยงก็มาแล้วลุงเที่ยง
เอากันน้ำไม่ได้
พูดถึงก็น่าจะมา น่าจะรู้หน้าที่ตัวเอง ต้องมาช่วยแม่ค้าไก่ขายไก่
ไม่มาก็บอกอยู่นี่ไง กดเกียร์ว่างเลยพ่อค้าน้ำ
กดเกียร์ว่างอะไรนี่เข้าเกียร์หนึ่งอยู่เนี่ยเตรียมออกตัว
แล้วเอากล้องมาทำไมเนี่ยรู้ว่าขายไม่ดีเตรียมมาจับใช่ไหม
เฮ้ยมายืนบังกล้องอะไรเนี่ย ซื้อก็ไม่ซื้ออะไรเห็นตั้งกล้องเตรียมแกล้ง
พี่จ้ามันไม่ให้นกซื้ออ่ะ
เดี๋ยวโดนมาติดนี่
ไปซื้อข้างหน้าเลยมาซื้ออะไรตรงนี้
ไม่ช่วยแล้วยังกตีลาน้ำอีกนะ
บูดแล้วของบูดไปแล้วนะ เอากระโหลกเลย
40 บาทจ้ะลูก50 บาทลูก
บูดไปแล้ว
เออน่ะต้องซื้อหน้าร้านแม่ตายเรา
50 บาท
คนตั้งกล้องตรงนี้อย่ามายืนบัง
ใช่ไหมเนี่ย
เบื่อลุงเที่ยงไม่มีลิงว่ะ เลยไม่ได้มะพร้าวเลย
ใครไม่มาเบิ้งใครไม่มาเบิ้ง โอ้น่ะเยอะแยะเลยน้องขายได้นะ
เต็มไปจะลงตรงไหนก็ไปลง
คนชื่อป้าบูดไม่มา
จ้าบูดจ้านอนมาให้นะจ้า
50 บาทลูก 50 บาท
เอา
นี่50ลูก มาละ10 บาทลูก ข้าวเหนียวมาเอาไหม ข้าวเหนียวไหมลูก5 บาท ไม้ละ10 บาทลูก
วันนี้ไหนจะมา
ไม้ละ10เลือกได้ลูก เอานู้นเลย เอานู้นเลย
หลังจากที่ฝนหยุดตกครับก็บรรยากาศตลาดก็เข้าสู่ภาวะปกติครับตอนนี้ ลูกค้าก็ออกมาเดินซื้อของกันตามปกติ แม่ค้าก็ขายของกันตามปกติแล้วนะครับ
ใช่เราเดินไม่เข้า
นาง มียางจะเสร็จไหมแดนบอก ไม่แดนบอก
ไปไหน
โอกาสสุดท้ายของพ่อค้าแม่ค้าแล้วนะครับ ลูกค้ารีบตัดสินใจนะครับ ตอนนี้พ่อค้าแม่ค้าบางคนนี่ก็เริ่มหมดแล้ว เริ่มหมดความอดทน นี่ทุเรียนเอามา1,000 โลตอนนี้เหลือประมาณ20 กว่าโลแล้ว โอ้นี่ถุงเท้ารีบเก็บไปไหนก็ไม่รู้เนี่ยกลัวไม่มีขายไงพรุ่งนี้ <laughs> เอาหมดแล้ว <laughs> อะไรถุงเท้าขายดีแถวเนี้ย เหลือแต่น้ำนะขายไม่ได้อากาศเย็น พอกันเลย <laughs> หมดความอดทนเลยเห็นขี้เหล็กเต็มเลย
ได้แล้วเนื้อย่างล่ะ
ก็ไก่ก็เริ่มหมดแล้ว โอ้ฝั่งนู้นลูกชิ้น3 แพ็ค 100เกือบหมดแล้ว มาคันรถใหญ่นั่งเหลือนิดเดียว ก็ได้เวลาลาพาจากแล้วนะครับ ใครเข้ามาชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ